ยกที่ผมเคยไปฝั่งลาวอ่ะ ก็ฝากซองมาเป็นซองละล้านกีบ ตอนแรกฟังว่าซองละล้านผมตกใจนะ เอาเงินล้านที่ไหนมาให้ แต่ว่าซองแรกโดยบังเอิญมากเลย ผ่านหกรอบเลย
ค่ะ
มีคนถูกได้หลายหมื่นซองแรกประมาณเดือนธันวา ปกติจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์หกหกรอบแล้วก็ไทยพ่วงไทยรอบหนึ่งแต่ไทยมันนาน
ค่ะ
ท่านก็เลยให้แบบเป็นค่ามาม่าปลากระป๋องไข่ คือเล่นรอไทยแหละท่านพูดนะ
ค่ะ ไปจันทร์พุธศุกร์ก่อนไปเรื่อย
เออจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์
ก็คือว่าซองเดียวเล่นได้
ๆสุดท้ายไปจบที่ไทย
สุดท้ายจบที่ไทยแต่ไทยก็แตกมาสองรอบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แตกที่แตกสามตัวตรง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ
ดีครับสวัสดี
พูดเลย
ค่ะ
สวัสดีช่อง ลุงไก่ Channel นารี ช่องประโยเนาะ
ค่ะ
ช่องใหม่ที่ช่องอะไรนะ
น้องปัญญาค่ะ
น้องปัญญา
อืม อ่าช่องนารีภักดีนะ
ก็ เออนารีภักดีขอบคุณทุกท่านที่มารับชมวันนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบหก ครับ อันนี้ซอง ที่ใครมาเคยติดตามซองละล้านอ่ะ เอามาครั้งแรกเดือนธันวา แตกหกรอบหกรอบซองละล้านเนี่ยจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์ คือซองหนึ่งได้สิบห้าวัน
เป็นซองของ
พระอาจารย์
มาจาก
ประเทศมาจากปากซอง
อ๋อ
มาจากข้ามปากเซไปคือมันเป็นเรื่องบังเอิญที่ตอนนั้นผมทำสารองค์ดำอยู่แล้วก็ ช่วงที่ทำไม่ได้ลงคลิป
ค่ะ
นี่ก็หาเลขให้ เอฟ ซี ก็ขอบคุณรอยซับกับ รอยซับแหละที่อยากได้คลิป
ค่ะ
ก็เลยให้ผมหาคลิปให้พอดีมีมรรคทายกที่ผมเคยไปฝั่งลาวอ่ะ ก็ฝากซองมาเป็นซองละล้านกีบ ตอนแรกฟังว่าซองละล้านผมตกใจนะ เอาเงินล้านที่ไหนเนาะให้
อืม
แต่แต่ซองล้านซองละล้านเนี่ยพระอาจารย์เป็นคนตั้ง พระอาจารย์ท่านเป็นสายวัดป่า ก็เลยฝากซองมาผมก็เลย ร่วมทำบุญพระอาจารย์ในพันหนึ่ง
อืม
แล้วคนเล็กน้อยไปก็ได้ประมาณพันกว่าบาทก็ให้ท่านไป
ค่ะ
ฝากแต่ตอนเอามาครั้งแรกไม่คิดว่าจะเข้า กลัวว่า กลัวว่าแค่ซองแรกคิดว่าแบบไม่ผ่านนะ แต่ว่าซองแรกโดยบังเอิญมากเลย ผ่านหกรอบเลย
ค่ะ
มีคนถูกได้หลายหมื่นซองแรกประมาณเดือนธันวา ก็เลยได้ถวายท่าน คือคือ ปกติจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์หกหกรอบแล้วก็ไทยพ่วงไทยรอบหนึ่งแต่ไทยมันนาน
ค่ะ
ท่านก็เลยให้แบบเป็นค่ามาม่าปลากระป๋องไข่ คือเล่นรอไทยแหละท่านพูดนะ
ค่ะ ไปจันทร์พุธศุกร์ก่อนไปเรื่อย
เออจันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์
ก็คือว่าซองเดียวเล่นได้
ๆสุดท้ายไปจบที่ไทย
สุดท้ายจบที่ไทยแต่ไทยก็แตกมาสองรอบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แตกที่แตกสามตัวตรง ทีนี้พอซองแรกผ่านไป คือปกติซองแรกพอหวยปุ๊บวันที่สองผมต้องไปเอาเลขแล้ว
ค่ะ
นี่เออพอดีมี เอฟ ซี ร่วมด้วยกันคนเล็กคนน้อยท่านไม่ได้เรียกร้องทรัพย์อะไร ไม่มีแต่ศรัทธาที่ให้ท่าน
ค่ะ
สองคือซองละล้านกีบก็พันกว่าบาทแหละ แต่ผมจะไปเอาก็ค่ารถประมาณพันกว่าบาท ก็ได้ เอฟ ซี ให้ ที่แถวอยู่แยกหัวช้างกับสิทธรที่ไปประจำเขาจะให้แวะกินข้าวนะ ครับทีนี้ก็พอซองที่สองมา คือซองแรกผมจำได้เลยออกเก้าสองสองรอบแล้วก็หกสองห้าเก้าสองห้าแหละแตกสามตัว แต่แตกสองตัวนี่ซองแรกที่มาเนาะ พอที่ซองที่สองแตกอีก
ค่ะ
สิบสองสองรอบติดไอ้สองสองซองอ่ะสองรอบ พอมกราไอ้จากกุมภาผมไม่ได้ไปเอาเพราะว่าดังนั้นดังมาก
ค่ะ
คนดู ใน TikTok ตกสามล้าน
ค่ะ
แล้วก็ออกช่อง YouTube ของคนสุรินทร์ทีวีของ หลายช่องอ่ะ
ค่ะ
คนละแสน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 คนดู
อืมค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปเอาคือพักก่อนเหมือนดังมากกลัว คือพระอาจารย์ท่านไม่ให้ออกชื่อท่านทุกครั้งที่ออกคลิปต้องใส่เสื้อเขียว
อ๋อ ทุกครั้งที่ออกคลิปเนี่ย คือต้องใส่เสื้อเขียว
ต้องใส่เสื้อเขียวถ้าไม่จะไม่ซื่อสัตย์ท่านจะไม่ให้เลข
เสื้อ เสื้อเขียวเหนียวซับเนาะ
อ๋อ
คือเขียนซับออกเนี่ยช่องนารีเขาจะจำได้เลยถ้าออกปุ๊บต้อง
อ๋อ เสื้อเขียวเหนียวซับ อ๋อค่ะ
ครับก็ไม่รู้เป็นเคล็ดของท่านต่อไม่รู้
ค่ะ
ต้องให้ให้ช่างใช่ไหมเป็นคนใส่ใช่ไหม
นี่เพราะ ใช่แล้วช่างก็จะ ไม่ให้ซื้อเลข เอาไปเอาเลขมาแต่ไม่ท่านไม่ซื้อ
อา
อ๋อครับ
ถ้าซื้อเลขจะเคลื่อน
อ๋อ
ผมเคยแอบซื้อเลขเลขเคลื่อน อันนี้เรื่องจริงจนผมผมเคยลองซื้อ
ค่ะ
อันนี้คือช่างเอามาก็คือมันออกไปแล้วเนาะเมื่อ
เมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวานเป็นซองที่แปดตอนแรกว่า ปิดท้ายยี่สิบสามเนาะ นี้บอกว่าถ้า เอฟ ซี คือซองที่เจ็ดอ่ะเข้าสี่รอบ
ค่ะ
คือถ้าเข้าสี่รอบผ่าน แต่ก่อนที่จะไปเอาเลขต้องถาม เอฟ ซี ว่าให้ไปเอาไหมถ้าหากให้เอาเร็วให้กดหนึ่งเอาช้าให้กดสอง
ค่ะ ค่ะ
ผลกดหนึ่งเต็มพิกัดกดหนึ่งกดสองกดหนึ่งกดสองมวยเลยออกหนึ่งสอง
ค่ะ
ครับซองหนึ่งนี่อยู่ได้กี่วันครับ
เท่านั้น ซองหนึ่งได้สิบห้าวัน
ได้อ๋อสิบห้าวัน
ซองหนึ่งได้สิบห้าวัน
อ๋อ ก็คือ
ก็คือ จันทร์พุธศุกร์
จันทร์ พุธศุกร์ แล้วสุดท้ายไปจบที่ไทย
จัน จันทร์พุธศุกร์เออท้ายจบที่ไทยเป็นเจ็ดรอบ
แล้วแล้วเราก็ไปเอาใหม่
แล้วเราก็ไปเอาใหม่พระอาจารย์ว่าถ้าเราไปเอาทุกวันไม่ไหว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะมันมันผมไปที่หนึ่งก็ต้องข้ามไป
ก็
ค่าเดินทาง
ค่ะ
การเดินทางใช่ไปต้องลุก
อะไรเนาะ หลายอย่างนะครับ
ตีสามต้องไปไปถึงด่านก็ประมาณ
ค่ะ
แปดโมงเช้าหรือไม่ก็ให้มกทายกมารอที่ด่านช่องเม็ก ถ้าไปถึงหกโมงเช้าก็ผมกลับมาทำงานปกติ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือ
ผมลงไปวันที่ยี่สิบสี่ ไอ้ยี่สิบห้าตอนเช้า
ก็คือ
ตอนตีสาม
เอฟ ซี ก็ต้องฟังแล้วก็เข้าใจว่าซองหนึ่งนี่ซื้อได้วิกหนึ่งเลย
เนาะ ค่ะ
จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์แล้วก็ตามด้วยหวยใหญ่
ค่ะ จบที่ไทย
แต่
สุดท้ายจบที่ไทย
อ่าเอฟ ซีต้องฟังให้ดีแล้วต้องเอาไป
ค่ะ
ใช่พิจารณา
พิจารณาแล้วก็ต้องเอาไป
พิจารณาค่ะ
แบบซื้อซื้อซื้อเหมือนที่พูดที่ฟังเนาะผู้บางคนก็ลืมผู้บางคนก็ลืมสิแต่
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เฮาบางบางบางคนเขาก็สิเอาไปลงแบบ
คนที่อืม
ต่อต่อเนาะ
ต่อ
ค่ะ
อืมต่อให้แต่บาง
เขาย้ำคือบางทีถ่ายครั้งเดียวแต่ย้ำให้ย้ำ
บางครั้งเออ
ค่ะ
บางครั้งเราก็ไม่ได้ย้ำเนาะเราก็พูดไปในคลิปเนาะบางครั้งเราก็ไม่ได้ย้ำ
ให้ย้ำให้ อืมพูดย้ำที่ใช้เอาภาพนิ่งลงย้ำเอาภาพนิ่งลงในเพจย้ำให้ทุกทุกจันทร์พุธศุกร์ก็จะลงภาพนิ่งย้ำ
ค่ะ คือ
ใช่แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าลงภาพเคลื่อนไหวก็จะเพราะมันเป็นถ่ายครั้งเดียวนะ
เอฟซีผู้ที่เขาติดตามเขาฟังเขาก็สิจำไว้เนาะ
ค่ะมันถ่ายครั้งเดียว
คือคือว่าเราบ่ได้ย้ำให้บางเทื่อก็บ่ได้ย้ำบางเทื่อก็ย้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็ต้องต้องเบิ่งในข้อนี้นำอืมต้องเบิ่งในข้อนี้
อืมใช่
แต่ว่าคนที่เล่นมาแต่ธันวาเขาจะจะรู้หมดเลย
นำ
เขาซื้อตลอดอ่ะ แต่ทุกครั้งอันนี้อันนี้ผมผม ที่เอามาฝั่งโค้งเนี่ยเป็นเป็นเป็นเลขลาวล้วนๆนะ
ค่ะ
แต่ว่าคนที่เอาไปนอยนอยนอยที่ตรงกับจันทร์พุธศุกร์เขาเอาไปไปมันถูก
อ๋อ ค่ะ
ถูกน้อยด้วย
อืมก็ ก็ เอฟ ซี เขาหูจักเล่นนะคะ
เออเขาเล่นเขาเขาแบ่งพอ
เขาหูจักเล่น
ลาวออกวันพุธเขาจะซื้อนอยวันพุธ ไอ้ลาววันจันทร์ซื้อลาว นอยจันทร์ผมก็งงกัน
เหรอ
อย่าง
เมื่อ
ค่ะ
ช่าง
วานก็แตกเมื่อวานแตกลาวห้าหนึ่งสี่
อ
ช่างอย่างคนเขาเล่นเขาจะเล่นเขาจะเอาแต่เลขตัวนี้ไปทั้งน้อยทั้งลาวทุกวันทุกวันทุกวันเขาก็ได้
ืม
ได้ตอนนั้นแตก
คือเขาไม่ต้องไปเอาเลขอื่นอ่ะ
ไม่เอาเลขอื่นนวดรอบก่อนเขาได้เลข
เขาจะเอาแต่เลขนี้เล่น
สามเก้าห้าก็แตกสามตัว
ทั้งอาทิตย์
ค่ะ
สองที่เจ็ดนะ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะมันเขาเนาะเขาจะเอาไปเล่นทั้งอาทิตย์ก็ได้อืมเล่นฮานอยเล่นลาวเล่น
จ้ะ
ครับ
ตลอดน่ะเขาก็ได้ของเขา
ครับต้องขอโทษ เอฟ ซี ด้วยยังได้รับไม่ได้รับสายวันหนึ่งโทรมาประมาณพันกว่าสาย
ค่ะ
ละในไลน์ก็ประมาณพันกว่าคน แต่ผมไม่ได้ทำไลน์กลุ่มว่าถ้าได้กลุ่มกลัวบางคนเขาก็ ไม่สะดวกบางทีมันเด้งเด้งเขาจะทำอะไรไม่ได้มันเด้งเนี่ยเวลาไลน์กลุ่มก็เป็นพันคนเด้งมันจะเด้งตลอด
ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเยอะค่ะ
เขาจะคุยกับเพื่อนอะไรไม่ค่อยได้ในเรื่องส่วนตัวนะผมก็เลยทำเป็นไลน์ส่วนตัววันหนึ่งผมตอบได้ประมาณ
ค่ะ
ถ้าวันนี้ตอบไลน์ตั้งแต่ ลอยลาวเลขพระอาจารย์มาเนี่ย ถ้าหวยเข้า ผมคุยไลน์ประมาณตีสาม คือส่งสี่โมงเย็นห้าโมงเย็นผมเริ่มส่งส่งเลขให้ เอฟ ซี ด้วยเพราะบางบางคนท่านบางคนที่โทรมาถามก็ไม่เข้าใจว่าเล่นยังไง
ค่ะ ค่ะ
คนที่ไม่รู้
ตอนนี้คือนอนดึกเนาะช่างนอนดึก
ตอนนี้นอนดึก เอฟ ซี สนั่นหวั่นไหว กดถูกใจเต็มไปหมด
<chuckles>
ครับเรามาดูเลขกันนะเดี๋ยวคุยนานเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
แต่นี้คุยให้เข้าใจก่อน
ค่ะ
เลขเลขสองสองล้าน
ซองละล้าน
คืออันนี้เป็นเป็นเบอร์ add ไลน์นะผมว่าโทรศัพท์ผมไม่ค่อยรับนี่เบอร์
อาค่ะ
add ไลน์
ค่ะ
ถ้าใครอยากให้เน้นวันไหน
ค่ะ
ไล่ไล่เอ้ยไม่ใช่ ซองละล้านเนาะ
ครับ
ซองละล้าน
ซองละล้าน
อันนี้ไอ add ไลน์ก่อน
ค่ะ อา ๆ อันนี้คือเบอร์ add ไลน์นะคะท่านผู้ชม
อืม
add ไลน์หรือโทรหรือโทรมาถามเลข
ค่ะ เบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
เบอร์โทรนะเบอร์โทร
เบอร์เบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
ใช่ไหมคะช่าง ค่ะ เบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรเบอร์เดียวกัน ถ้าใครอยาก add ไลน์ก็ใช้เบอร์นี้เลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ ใช่ครับ
แคปไว้ก่อนก็ได้นะครับถ้ากลัวไม่ทันเนาะ
ค่ะ
เก็บไปก่อน
แคปไว้นี่
เลขซองละล้านนี่ ตอนนี้กระแสมาแรงดังดังมากจนใครเปิด
ค่ะ
เฟซบุ๊ก ไปนี่เจอทุกคน
ค่ะ
คนที่โทรมาก็ดูกันทีนี้ก็นี่คือซองละล้าน
อ่ะ นี่คือซองละล้าน อ่ะล้านกีบ
ล้านกีบ
ล้านกีบนะครับไม่ใช่ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
โอ้ล้านบาทผมก็
ล้านกีบ
ต้อง
คงจะ
ของประเทศลาวเนาะ
ครับ
อ๋อใหม่ๆก็
อ่า
อืม
แย่งกันเนาะ
อ่า อ่า
ซองละล้าน
แย่งกัน
อ่า
กัน
ทีนี้เรามาดูกัน
ล้านล้านล้าน
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดู
เปิดเลยนะ
ครับ
อ่ะเปิดแล้ว แอน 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 อ่า
ครับ อันนี้เลข ที่ไปเอามายี่สิบห้า
ค่ะ
ผมมาถึงนี่เที่ยง ปล่อยเมื่อวันที่ยี่สิบห้า ตอนบ่ายสองช่องวิถีเรียบง่ายกับวิถีชาวบ้านต้องขอโทษช่องร้อยทรัพย์นำโชคกับ
ค่ะ
คนมีฝันด้วยว่าผมติดงานมาถ่ายไม่ทัน
ค่ะ
ค่ะ
ต้องขอโทษนะคือขอความเป็นใจด้วยช่างติดงานจริงอย่าเพิ่งโกรธเลย
ค่ะ
ค่ะ
เอฟ ซี ช่างติดงานที่เข้าเมื่อวานเข้ามา ห้าเจ็ดสี่หนึ่งถ้าตัวนี้เป็นเจ็ดแตกสามตัวแตกทั้งสี่ตัวเลย
ค่ะ อืม ใช่ ๆ ๆ
มีคนถูกสี่หนึ่งหนึ่งสี่เยอะมาก
ค่ะ
ปกติถ้าเป็นหวยไทยฝั่งไทยเขาจะตัดข้างหลังให้แต่เป็นหวยลาวเขาจะตัดข้างหน้า
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มีกระโดดเขาจะตัดตัดข้างหน้าให้เพราะปกติข้างหลังทุกคนซื้อเขาจะตัดเอง
ค่ะ
ถ้าเป็นหวยลาวเขาจะตัดหน้าให้และตัดหน้าและทุกครั้งที่มาเปิดซองแรกไอ้ซองที่แปดทุกครั้งทุกซองที่เปิดแรกปุ๊บชอบออกตัวนี้งวดที่แล้วซองที่เจ็ดออกเก้าห้าห้าเก้าสองรอบตัวนี้แล้วซองที่แปดเอามาออกยี่ห้าออกหนึ่งสี่สี่หนึ่งถ้าใครไม่เชื่อดูช่องวิถีเรียบง่ายกับ
ค่ะ ค่ะ
วิถีชาวบ้านแหละที่ถ่ายเมื่อวานเนี่ยแตกจริงอันนี้
อันนี้ซองนี่คือต้องต้องมีกำหนดไหมคะว่ากี่ซองกี่ซองหรือว่า
อันนี้เป็นซองที่แปดที่มา
อยู่ที่ คือหรือว่าอยู่ที่ เอฟ ซี ให้ให้เราไปเอา
คือถ้าถูกสี่รอบผมจะเช็ค เอฟ ซี ว่าให้ไปเอาไหมถ้ายังไม่ไปเอาก็จะรอก่อนแต่ส่วนมากจะเข้าสี่รอบสี่รอบตลอดงวดที่แล้วเข้าเข้าสี่รอบหลุดสองรอบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เข้าเก้าห้าเก้าห้าเก้าแล้วเข้าหนึ่งหกตรงๆแล้วก็มาเข้าสองสี่
ค่ะ ค่ะ
ครับปิดท้ายครับงวดนี้เข้าเปิดซองแรกซองที่แปดเปิดครั้งแรกเข้าหนึ่งสี่ถ้าตัวนี้เป็นเลข <coughs> หกแตกสี่ตัว
ค่ะ
ครับนี่นี่ครับคือทุกอย่างเป็นแนวทางเนาะคือเริ่มเริ่มวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบแปด
ค่ะ ค่ะ
สามสิบ
ค่ะ
วันที่สองวันที่ห้าวันที่เจ็ด
ค่ะ
หกรอบครับเก็บไว้
ครับ
แต่ว่าก็ออกไปแล้วเนาะค่ะหนึ่งสี่
ไทยลาวนอย
ออกไปแล้วหนึ่งสี่ใครที่ดูไม่ทันเดี๋ยวว่าว่าผมพูด
ค่ะ
โกหกเนาะออกไปแล้วในช่อง
ค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานออกจริงๆคนถูกเยอะถึงเยอะมากครับเพราะว่าคนที่ติดตาม
ค่ะ ค่ะ
สามล้านคนที่ที่ติดตามทุกวันนี้มีแต่คนติดตาม
ไทยลาวนอย
ช่างไม่ได้เปิดเพจไม่ได้มีแอดมินนะบางคนเข้าใจผิดว่าผมเป็นแอดมินไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ผมอาจจะตอบไม่ทันครับอันนี้ เอฟ ซี โทรมา
ค่ะ
ความรู้สึกนะแป๊บนึงนะครับ
แคปไว้นะคะท่านผู้ชมอ่า
ครับ หรืออาจจะไปออกไทยเพราะว่ามัน
ค่ะ
คือมันมันจะมีคือทำทำไมซองนี้ถึงได้สิบห้าวันเพราะว่าพระอาจารย์ท่านให้ลงไปแค่เดือนละสองครั้ง
เดือนละสองครั้ง
อ๋อค่ะ
ครับถ้าไปทุกวันโอ้ไม่ไหวการเดินทางท่านก็เลยให้มาหกรอบเลขหกชุด
ค่ะ ค่ะ
เลขเลขเลขหนึ่งพันตัวท่านย่อมาให้อยู่สองชุด
ค่ะ
เลขหนึ่งร้อยตัวท่านย่อให้มาสี่ชุดแต่ผมก็ไม่รู้เลขคือพระอาจารย์ถ้าใครจะซื้อให้ซื้อแทนผมเพราะว่าผมพระอาจารย์ไม่ให้ซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ครับถ้าถูกก็ร่วมบุญบุญบุญกันครับแล้วแต่ท่านจะไม่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าร่วมบุญก็
ค่ะ อ่ะ นี่ก็คือเป็นเบอร์ร่วมบุญนะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีโชคค่ะ
กับค่าน้ำมันรถ
<laughs> เป็นเบอร์ร่วมบุญแล้วก็ค่าน้ำมันรถเนาะ
เป็นค่าน้ำมันรถ ครับ
อ่ะแคปไว้
เบอร์โทร
ก็
นะครับเด
เบอร์โทร
แก็บไว้นี่ครับ
้อ
เบอร์โทรกับ add ไลน์เด้อ
ครับแมทไลน์
ค่ะ ก็คือเลขชุดนี้นะคะ จะเล่นได้จันทร์พุธศุกร์จันทร์พุธศุกร์แล้วก็
อาจารย์สุข
สุดท้ายไปจบที่ไทยค่ะ
ที่ไทยวันที่สอง
หลังจากนั้นก็เดี๋ยว ก็จะมีการไปเอาซองใหม่มาอีกรอบเนาะ
มาอีกรอบหนึ่งถ้าใครติดตามก็จะติดใจใครติดตามซองละล้านนี่ติดใจทุกคน
ค่ะ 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 คือซองละล้าน
งวดที่แล้ว สองสี่เก้า ออกสองสี่เก้าเก้าที่ปิดท้ายนะที่สองสี่ถ้าตัดเก้าตัวหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เอฟ ซี แบบบอกว่าซองละล้านนี่ติดใจมากติดใจตรงที่แบบ
ค่ะ
จะแตกสี่ตัวจะแตกสี่ตัวทุกรอบอะ
เก้าห้าห้าเก้าก็ออกสองวันติด
ค่ะ
ออกสองวันติดใช่นี่เขามาถ่ายใช่เนาะ
ค่ะ
มาถ่าย
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น